โรคยิ่งเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
ทีมงานคนสู้โรคลงพื้นที่กับกรมควบคุมโรค ติดตามความพร้อม มาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกันโรคตามแนวชายแดน ที่ด่านท่าเรือหายโศก และสถานีรถไฟอำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ ตรวจเข้มผู้เดินทางที่ผ่านด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชน ว่าประเทศไทยมีกระบวนการ วิธีการ ระบบงาน และบุคลากรที่มีความสามารถด้านการเฝ้าระวัง ตรวจจับ และตอบสนองต่อภัยสุขภาพ ทั้งในสถานการณ์ปกติ และสถานการณ์ฉุกเฉินข้ามชาติ นอกจากนี้กรมควบคุมโรคยังจัดบอร์ดให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อ โดยเฉพาะโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลา โรคเมอร์สโควี ทั้งภาษาไทยและภาษาลาว เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนเบื้องต้น
เรื่องของข้อแนะนำด้านสุขภาพ ซึ่งในงานนี้เราก็จะแจกคนที่เข้าออก เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าเอ๊ะเอาไปห่อกล้วยแขก ขนาดเล็กห่อกล้วยแขกไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วยกรุณาเอาไปอ่าน และปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จัดพิมพ์เป็นงบประมาณนะคะ ซึ่งหมายความว่าเราอยากให้คนไทยได้รับข้อมูล เพราะฉะนั้นในชุมชนภายในบ้าน ถ้าช่วยกันดูแลกันเองได้ก็จะเป็นตะแกรงซึ่งจะสามารถช่วยปกป้องได้นะคะ มีทั้งภาษาไทย มีทั้งภาษาอังกฤษ แล้วในตอนนี้กำลังจะเผยแพร่เรื่องของที่เป็นภาษากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้คนเดินทางจากประเทศเพื่อนบ้านสามารถที่จะสื่อสารแล้วรับรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น และคุณจะต้องดูแลยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ขอความร่วมมือว่าคนเดินทาง อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งรำคาญ อย่าเพิ่งโมโหนะคะ คุณดูแลตัวเองคุณปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อประโยชน์สุข และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไม่ให้ลุกลามไปทั่วโลกนะคะ
คนสู้โรค